ลุงได้หน่อไม้มาเยอะเลยนะคะ
หน่อไม้ไล่
ไม้เต็มเลย
ต้ม แจ่วนะ
ดูในคลิปนะ
ตกขี้ตม
นี่
อะไรครับ
ตกขี้โคลน
คุณแม่ทำเป็นไหม
แกะเป็นอยู่
มา
อ่าอ่าอ่า
ขยับมาแม่
อ่า
มาอยู่ตรงนี้ก็ได้แม่ แม่มาอยู่ฝั่งนี้เอากล้องมานี่มา มา มา
ค่อยไลฟ์สด ค่อยไลฟ์สด
โอ้
โอ้โห หมดกัน
เอาเลย
โอ้ย
เอา
หมดกันเลย
ค่อยไลฟ์ก็มาเกิน 20
หมด
ให้ 10 ยาย
บางหันกับ 10 หนึ่ง
อ้าว เป็น เดี๋ยวผมลองทำดู น่าจะทำเป็นอยู่ ลองช่วยกัน
เดี๋ยวโทรศัพท์ยายมาให้หน่อยเครื่องนึง
เดี๋ยวหามีดก่อนเด้อ
มายายจะมาตั้งกล้อง คอยสินั่ง
ใส่เกลือแล้วบอก
ยายคอยสินั่ง เอาออกไง
เอาหน่อขาวๆ
เออ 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 หน่อขาวๆ อวบๆ
หน่อขาวๆ ไอ้หน่อขาวๆ แกง หน่อเขียวๆ แบบนี้ต้ม เออ อย่างนี้นะแกง
แล้วแบบนี้ละลุง
เหมาหมดตลาดได้บ่เนี่ย
อันนี้แกงบ่
ไปชาวบ้าน
ช่วยชาวบ้าน
ใส่แล้ว
เขียวเนี่ยต้ม
อ๋อ เขียวอย่างนี้ต้ม
เออ เลือกนิดหน่อยนะ เอาหน่อใหญ่ๆ นะ หน่อ
อันนี้หน่อไม้นางดิน
เออ นี่นี่นี่
ต้ม
ไม่ต้องต้ม แกง
อันนี้แกงเหรอ
แกงหวาน นี่หน่อขาวนี่ แกงเพิ่งขุดออกจากดินเนี่ย
โอ้ เขาแถมมดมาด้วยนะ นั่นแถมมดด้วย
เขาไม่ได้แถม มันมากับหน่อไม้อยู่แล้ว
โอ้ เผื่อเขาจะหาได้นะ
เปิดแล้วก็ตั้ง
ก็เดินไปก็เห็นกอหน่อไม้ก็ไปก็ตัดไปเลย
บอก ง่ายไปหมดเลย
แล้วก็ใส่เป็นถุงๆ
พาไปหา
โอ้ เดินไหวเปล่า
ไปตั้งกับป้าแอน
ขึ้นเขาไหวไหม
ขึ้นเขาน่าจะได้อยู่ ขึ้นไปแล้วก็นั่ง
ไปไปหน่อเขียวนี่ นี่ก็มาขายทั้งหมดเลย
มันเป็นฤดูกาล
นี่เขียวมันแก่ได้ใช่ไหม
ต้นแก่
ไม่มีเลย
ขึ้นลำแล้ว
เดี๋ยวมา มา
ปา 2 นาทีแหละ แอนว่ามีมาพอคนอยู่
คนเดียวลูกเด้อ
กล้องไปถอยหลัง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มา
2 นาทีแล้วคนเดียว
อุ้ย ก็ทัน ทำไมมันมีขนเยอะ
ทำไมไล่มีขน
อันนี้หน่อหวาน
ยายสมอน ระวังขนเด้อ
มาหือมา
มันคันนิดนึง
ไม่คัน ลองเอาป้ายดูไม่คัน
หามีดมาช่วยกันเด้อ
ฟันมือเจ้าของเท่าไหร่ฟันนั่น
โอ้ย
ฮอดคุบเล็บ
ที่บ้านทำไมไม่ถ่าย
มุนเบิดโตะ มุนเบิด
จับแบบมันคันคาย
อายุ 80 แล้ว แกงหน่อไม้ไม่เป็นบ่
80 แล้ว
ยายสมอน
ลุง อันนี้ อันนั้นนั่นน่ะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาเขียงไม้มาลองนี่ เราจะฟัน โอ้โห ฟันใส่กระเบื้องก็พัง พังหมดเลยครับ
โอ้
เฒ่าแล้วจังสันเลยเฮ็ดยามตอนเป็นแสบเป็นสาวเป็นนางบ่จักเฮ็ด
ไลฟ์สดไปหมดเลย
บ่เป็นหยังบ่มีคนอยู่สูงคนอยู่
ไอ้อย่างนั้น ต้ม ไอ้ปุ๊
อ่ะคุณแม่คุณแม่อ่ะ
ไอ้นั้นตัดต้มเลย
ผมมาซอยแล้วแม่ เอา
เอามานะ
เอาเลยซับพ่อซับได้ซับเลย
ต้มเลยอย่างนั้น ซ่อมอย่างนั้นต้มเลย เอาเขียงมาเดี๋ยวจะทำให้ดู โอ้ สบทั้งนั้นเลย
ลุงมีแต่คนไทยลุง
มาต้ม ป้าแต่บ้านก็ต้มอย่างนั้นหน่อนี้เออหน่อขาวๆนี่เนี่ย สัก 10 20 หน่อเนี่ยก็แกงพอแล้ว
ขาวๆอันนั้นหน่อดินนั่นน่ะหน่อดินนะลุง
ไม่มีใครกินหรอกนี่ทำอย่าไปเฉือนอย่างนั้นนะเฉือนเข้ามือตัวเอง
อันนั้นหน่อดินนะนั่น หน่อดินนะคุณลุง
นี่นะ กำกับการแสดง
อะไร
ไม่ถ่ายบ่ป้าที่บ้านเนี่ย
ถ่ายเลยกดอยู่ด้วย